มีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยอาภัพคู่นะหลวงตา คือ
อาภัพคู่มันต้องมีสาเหตุ
ฮะ
ในอดีตโดนทิ้งโดนอะไรเยอะแยะไป กูก็อธิษฐานทุกวันไปทำบุญไปโน่นนี่นั่นอย่าได้มีเลยมันทุกข์นะ เกิดมาชาตินี้มันจะหาได้ยังไงเรา
อ่า
เพราะตัวอธิษฐานไว้
แต่ก็อยากมีคู่ฮะ
อยากมีคู่ไม่ยากหรอกจับโพธิสัตว์เลย ขอเข้ามาท่านในอดีตหนูไม่รู้
ครับ
เพราะหนูไม่รู้หนูเลยอธิษฐาน
อืม
ชาตินี้หนูรู้แล้ว หนูจะลืมว่าสิ่งที่อธิษฐานหนูจะปัจจุบันไปอนาคต ขอคู่ดีๆหน่อยนะหลวงปู่
โอ้
คู่ที่อยู่ด้วยกันนะ จะเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ใช่คู่อาฆาตกันนะจ๊ะ อย่าไปขอคู่อาฆาตนะ บอกคู่ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นอะไรกันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันมันเหมือนเรา เป็นพ่อแม่กันเนี่ยจะเป็นคู่กันเนี่ยความรู้สึกถามว่ามันจะทิ้งกันไหมเอา
ครับ
ไม่ทิ้งความผูกพันเนี่ยมันมีทุกชาติเลยความผูกพันเนี่ย
เราผูกพันทุกชาติ
อ้าวก็มีพ่อทุกชาติมีแม่ทุกชาติไง
ครับ
มีญาติทุกชาติมันไม่ผูกพันกันได้ยังไงเรา
โอ้ คำว่าผูก
บางคนถึงฉลาดหน่อยหลวงพี่บางองค์ฉลาดหน่อย เห็นโยมคนไหน ใส่สร้อยเส้นใหญ่ๆหน่อยนะมีความรู้สึกว่าเคยเป็นแม่เรานะ คือเรียกว่าคุณแม่คุณโยมแม่ ช่วย <laughs> คุณโยมลูกสร้างวิหารหน่อยนะครับ โอ้คุณแม่ พอเรียกคุณแม่นะอดีตขึ้นเลยคุณแม่ ทุ่มเต็มที่เลย
โอ้
นี่เรียกว่า ฉลาดหน่อย เอาใช้ความรู้สึกเอาไง
ครับ อืมรู้สึกทุกคนเลยฮะแม่ทุกคน
รู้ มันไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันเป็นความรู้สึกทุกคนก็แสดงเป็นแม่ทุกคนนั่นนะ มันก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะ คนไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรก็คือ ไม่ใช่พระอรหันต์ก็บ้าแหละทุก มีตาเห็นเนี่ยก็มีความรู้สึกอยู่แล้ว แต่บางทีมันเป็นความรู้สึกทางโลก ที่สู้ถามว่า ทำไมเลย กราบพระต้องถวายชีวิตเราต้อง หลวงพ่อต้องให้เรามองภาพของพระ
ครับ
อย่าง รูปท่านเนี่ยให้มองบ่อยๆ เวลาเราถวายชีวิตเรากราบเนี่ยหลับตาเราก็บันทึกภาพท่านเข้าไปในใจ สู้ลงคิดรู้ละกราบเช้ากราบเย็นก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนกราบทุกวันถวายทุกวันมองทุกวัน ไปที่ไหนฮะวัดไหนมันกราบทุกวันทุกครั้งที่ไป ถวายชีวิตทุกครั้ง ในอนาคตตาเห็นรูปเนี่ย จิตมันก็ต้องสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกในรูป รูปหลวงปู่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอาจจะสว่างรูปจักรพรรดิเนี่ยอาจจะแวบแวบแวบนั่นคือนามธรรม รูปท่านน่ะ ไม่เคลื่อนหรอกไม่เคลื่อนไหวเพราะเป็นรูป ไอ้ที่เคลื่อนคือนามธรรมคือความรู้สึกที่เราดูในรูป มันเป็นนามธรรม ถ้ารูปเคลื่อนแล้วเนี่ยนะ ไปโน่นไปนี่นั่นเขาเรียกว่า พอจะ โทรจิตกับรูปได้แล้ว คือนึกถามได้แล้วฮะ อยากให้มีกรรมฐานอยากให้ฝึก จะได้ เนี่ยนั่งข้างๆกันอย่างเงี้ย รู้ฮะเนี่ย ถามมาเนี่ยสวดมนต์แล้วจะไปไหนถามในใจเลย จะไปห้องน้ำสวดมนต์แล้วก็ดูมันไปห้องน้ำไหม ศาสตร์หลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดานะจับได้ดีกันแล้วกัน
ครับ
โอ้โหความรู้พิเศษเยอะแยะ คน สัมผัสมากขึ้นมากขึ้นนะตอนนี้ในหลวงพ่อนะ มากขึ้นนะฮะ น่าเสียดายคนเก่าๆนะ มันไม่มากขึ้นเลยมันลดลงลดลง น่าเสียดาย เพราะความไม่รู้ จะไปอิจฉาเขาไม่ได้นะจ๊ะ ตัวเองมาอยู่มาตั้ง10-20 ปีคนมาวันสองวันทำไมสัมผัสหลวงปู่ได้ จะไปอิจฉาเขานะจ๊ะ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะ
ไม่มี ขึ้นอยู่กับความผูกพันขึ้นอยู่กับจิต
ครับ
ขึ้นอยู่กับอารมณ์
อารมณ์
ใช่บางคนอารมณ์ดีนะฮะ
ครับ
อารมณ์เสียเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไวมากเลย เพราะเขาไม่อยากทำลายตัวเขาเองนะ อารมณ์เสียก็ธาตุก็เสียนานนะ บางคนเสียทั้งคืน บ่นอยู่นั่นนะ พรรณนาถึงความทุกข์ตัวเองอยู่นั่นแหละ ใครจะไปแก้ไขได้
ครับ
ใช่ไหม ตายอย่างเดียวกูตายอย่างเดียวล่ะ เอาคิดมากก็ตายเร็วนะ ไม่คิดก็ไม่ตาย อุ้ยไม่เห็นต้องคิดยากเลยไอ้ธรรมะเนี่ย
แล้วถ้าหากว่าเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนอื่นอารมณ์เสียไงหลวงตา
เราไม่จะไม่ทำ คนฝึกกรรมฐานเขาไม่ยุ่ง
ครับ
เขาไม่ทำให้ใครเสียไม่เสียหรอก
อ๋อ
เขาทรงอารมณ์ตัวเขาเองอย่างเดียว เขาต้องการ ฝึกให้เข้าใจในคลื่นพวกนี้
ครับ
คลื่นความคิดของมนุษย์ความคิดของสัตว์ คลื่นรูปกับนามเนี่ยตามสภาพของความเป็นจริงเนี่ย
อืม
โอ้เขาจะนิ่งฮะ
ครับ
เขาจะไม่สนใจ
เพราะบางคนเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นโทษกับคนอื่นหรือเป็นพิษกับคนอื่นเนี่ย
เพราะความเคยชินของเขา บางคนเนี่ยบางคนไปที่ไหนวงแตกที่นั่น เพราะชินไง
ครับ
แก้ไขไม่หาย
แก้ไขไม่หาย
ยกเว้นหยุด เขียนป้ายแล้ว ปิดวาจาอะไรพวกนี้ ปิดวาจาก่อน เดี๋ยวก็จิตใจที่หลัง วาจายังไม่ปิดใจมันก็ปิดไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปิดวาจาก่อนนะ ให้มันใจมัน <laughs> ได้ไปครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ
ที่หลวงตาบอกว่าเวลาสวดมนต์ก็ให้มองภาพพระมองภาพหลวงปู่ไปด้วยนะครับ เราต้องมองอย่างไรฮะ
เอ้า ไม่ใช่มองอย่างไรก็มองอ่ะไม่ใช่เพ่ง มันก็เหมือนมองอ่ะมอง มองอย่าไปมองนาน มองนานเพ่งเดี๋ยวน้ำตามันก็จะไหลมองเฉยๆแล้วก็หลับตา
ครับ
สวดไปด้วยมองไปด้วยหลับตาไปด้วยไงพอภาพมันหายไปก็มองใหม่ไง
หมายถึงว่าตอนหลับก็ให้เหมือน เราเห็นภาพหลวงปู่อยู่
ใช่ ก็มองไปมองธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ
สักพักก็หลับตาก็สวดไปด้วยมองไปด้วย
ครับ
พอภาพหายไปกับลืมตาดูใหม่ ลืมตาหลับตาอย่างเงี้ย
อ๋อพอภาพมันเลือนๆหายไปก็ลืมตาดูใหม่
ถูกแล้วก็สวดไปด้วย
ครับ ทำอยู่อย่างนี้แค่นี้นะ
แค่นี้ถ้าทำได้ก็ สุดยอดเลยครับ
โอ้
ทำได้ก็สุดยอดอ้าวมีอะไร อ้าวเนี่ย
อันนี้
มาจากอังกฤษนี่เขามาจากอังกฤษ
หลวงตาเจ้าขา
เอา หมายให้เขา
ไม่ กราบหลวงตานะคะ
เอา
มันมีโอกาสเนาะ
มีโอกาส
ก็เลยแบบใช่เพราะว่าติดตามหลวงตามานาน ก็ประมาณ
โอ้
ค่ะประมาณ รู้จักหลวงตาประมาณปี2020ตอนนี้ปี2025
5 ปีครับ
ก็มีคนแนะนำให้สวดจักรพรรดิ แล้วก็เริ่มรู้จักหลวงตามา อย่างเรื่องเมื่อวานนี้ก็มีแล้วแต่อันนี้สองเรื่องนี้ยังไม่ได้เล่า <laughs> ก็อยากให้พอดีมาเจอหลวงตาติดตามหลวงตาก็อยากเล่าให้หลวงตาฟังแล้วก็ให้ทุกคนฟังด้วยนะคะว่า สวดจักรพรรดิแล้วอ่ะ มันดีจริงๆชีวิตเปลี่ยนจริงๆยอมรับเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่เราไปทำงานเนาะทำงานที่อังกฤษนั่นแหละ แล้วทีนี้เวลากลับบ้านก็จะกลับกับเพื่อนเพราะว่าไปทางเดียวกัน แล้ววันนั้นน่ะเกิด งอนกันสองคน <laughs> กับเพื่อนแล้วทีนี้งอนกันเราก็คิดในใจเนาะ เพราะว่าปกติ จะสวดมนต์นะเวลาทำงานเวลามีอะไรอย่างเงี้ยเราจะสวดมนต์ยึดเกาะหลวงปู่ไว้ว่าหลวงปู่อยู่กับหนูนะตลอดเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราจะคิดออกเร็วมากแก้ปัญหาได้เร็วมากแล้วทีนี้วันนั้นก็งอนกับเพื่อน และทีนี้เพื่อนก็เราก็ไม่อยากกลับกับเขาเพราะว่าเขา ปกติกลับกับเขาตลอดแล้วทีนี้วันนั้นเราก็คิดนะทำไงดีเนาะเราไม่อยากกลับกับเขา ทำไงดีเนาะก็ทำงานไปเนาะทำไงดีว่าจะหาทางออกได้ จู่ๆเจ้านายเดินออกมาจากในครัว คนน้องคนนี้ชื่อแดงนี่นะบอกว่าพี่แดง วันนี้พี่แดงกลับก่อนนะเดี๋ยวพี่แจ่มผมจะไปส่งเองโอ้โหเราโล่งเลยเราก็ยกมือไหว้สาธุค่ะ หลวงปู่ <laughs> อันนี้เรื่องนี้ก็คือ หลวงปู่ว่าทบภูมิใช่ไหมคะที่ช่วย
ใช่
ก็ยังคิดเลยว่าเจ้านายรู้ได้ยังไงเนี่ยเดินออกมาพี่แดงกลับวันนี้กลับก่อนนะ พี่แจ่มมาเดี๋ยวผมจะไปส่งเอง เราก็ยกมือไหว้หลวงพ่อหลวงปู่เลยเพราะว่าหนูเอารูปหลวงปู่ไปไว้ที่ร้านอาหารที่อังกฤษด้วยไงก็
นี่คือประโยชน์
ค่ะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวันที่6เนี่ยค่ะ ทางร้านเขาก็มีปาร์ตี้ ปีใหม่เพราะช่วง31หรือ1อ่ะมันยุ่งเพราะว่าแขกเยอะมาก แล้วทีนี้ก็มาจัดกันวันที่6เจ้านายก็บอกมาบอกกระชั้นชิดว่าจะแลกของขวัญ แล้วเราก็พูดมันกระชั้นชิดนี่ซื้อของขวัญไม่ทัน แต่ทีนี้เจ้านายบอกว่า อยากสนุกเด็กๆอยากสนุกน้องๆอยากสนุก เราก็บอกซื้อของไม่ทันนะพี่ไม่จับได้ไหม แล้วทีนี้มีน้องอีกคนหนึ่งก็มากระซิบ พี่ๆเอาเงินใส่ซองก็ได้ ก็บอกงี้เนาะเราว่าข้อคิดไอเดียดี หนูก็ว่าโอเคงั้นเราจะคิดเอาตังค์ใส่ซอง เพราะว่าแต่เขาตั้งกำหนดแค่25ปอนด์ เราก็ว่า จะใส่สัก30ปอนด์ แต่นี้ทีนี้มันมีแบบเหมือน หนูคิดว่าเป็นหลวงปู่มากกว่า ใส่ไปเลย25ปอนด์ <laughs> 25ปอนด์50ปอนด์ ใส่ไปเลย double ไปเลย แล้วก็บอกงี้เนาะแล้วบอกว่าใส่ไปเลยนะสัญญานะ แล้วเดี๋ยวว่ามันจะกลับมาทวีคูณ เราก็อย่างนี้เลยเหรอคือในใจมันคิดอย่างเงี้ยหลวงตาหนูก็ไม่ทราบนะคะแล้วทีนี้หนูมีสร้อยหลวงตาที่หลวงตาแจกแล้วก็มีแผ่นพับไปด้วย แล้วก็เอาใส่ไปด้วย มันน่าจะเป็นหลวงปู่มาแนะนำนะแล้วทีนี้หนูก็เอาสร้อยอ่ะสร้อยที่หลวงตาแจกไปสร้อยที่มีประคำอ่ะเนาะแล้วก็มีแผ่นพับแล้วก็ใส่ซองของขวัญไปแล้วใส่ตังไป50 ปอนด์ ใครได้นี่เป็นผู้โชคดีมากเลยเพราะว่ามีของดีอยู่ในนั้นแล้วก็ตังก็ double ด้วย แล้วทีนี้หนูก็อธิษฐานอีกว่า สาธุถ้าใครสวดมนต์ขอให้ได้จับตรงนี้แล้วก็ถ้าใครมีความผูกพันกับหลวงปู่ก็ขอให้คนนั้นได้ แล้วทีนี้หนูก็ไปบอกว่าถ้าใครจับของพี่ถ้าพี่จับได้ของพี่พี่ก็พี่ไม่เปลี่ยนได้ไหมเพราะเราก็เสียดายเนาะ <laughs> แล้วทีนี้ ตอนแรกเขาก็ยอมกันนะแต่สักพักนึงเขาบอกเขาคงอยากได้ของเรานะเขาบอกว่าเปลี่ยนใจละ ถ้าเจ้าของได้อะไม่ได้ต้องจับใหม่เราก็โอเคงั้นก็ได้ แล้วไปไปมามาหลวงตาคนที่จับได้อะ เป็นคนอยุธยา หนูต้องโห แล้วทีนี้หนูก็อยากพิสูจน์เนาะว่าเขาสวดมนต์ไหมหนูก็ถามว่าน้องแล้วน้องสวดมนต์ไหม เขาบอกว่าเอาอย่างนี้เอาพี่จริงๆนะหนูไม่ได้สวดนะแต่หนูเปิดฟังหลวงปู่ดู อันนี้นี่คือถ้าไม่สวดแต่ฟังก็ได้อยู่ใช่ไหมคะหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้วฟังกับสวดต่างกันตรงไหน ฟังมันก็เข้าหูก็เข้าจิตเขาแหละ
แบบเซอร์ไพรส์มากเลยอะว่า แบบ คือแบบว่าตอนแรกหนูจะใส่30 ปอนด์เนาะท่านก็ แบบใส่ไปเลยใส่ double ไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาทวีคูณเชื่ออะไรเงี้ยในใจนะหนูว่าเอาก็ได้ <laughs> ก็เลยใส่ไป50 ปอนด์แล้วแถมยังมีพระมี แผ่นบทสวดใส่ไปด้วย ค่ะถือว่าหนูได้ ช่วยหลวงปู่ทำงานใช่ไหมคะได้แจก
ใช่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเขาก็สวดเองนะ
อ๋อค่ะ แล้วทีนี้ก่อนจะกลับมาหนูก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีอีกชุดหนึ่งหนูก็ไปให้ผู้ชายเจ้าของร้านอีกชุดหนึ่งว่าสักวันหนึ่งเขาคงสวดแล้วทีนี้หนูก็นึกในใจว่าหลวงปู่หนูแจกไปแล้วนะต่อไปก็คือหลวงปู่ต้องจัดการเองนะหนูคิดในใจอย่างนี้นะหนูไม่ทราบว่าหนูพูดถูกไหมคะ
ถูก ถูก
ค่ะ โอเคค่ะมี แค่นี้ค่ะ
อ้าวสาธุ อ้าวมีอะไรทุ ได้เวลายัง
10 นาทีนะ
อันนี้หนูไปแจก จะไปฝากเพื่อนๆ
อ้าว
คนที่เขาอยาก ทำงานให้หลวงปู่อยากถวายงานหลวงปู่นะฮะหลวงตา
ไม่ยากหรอกรับโบนัสก่อนค่อยทำก็ได้
ครับ โอ้โห พรุ่งนี้ได้โบนัสแล้วหนูจะขยันทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เชื่อท่านไหมล่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ความเชื่อนะฮะ เอารถเบนซ์มาขี่ยังได้เลย
อธิษฐานไว้ก่อนนะครับ
อ้าวถูกนะฮะ
ครับ
มันอยู่ที่ความเชื่อง่าย ทุกคนไม่เคยเห็นท่านนะแต่หลวงตาเคยเห็นนะ
ครับ
ความเชื่อมันก็ต่างกัน แต่คนเขาเชื่อเนี่ยเขาทดลองเรื่อยๆเนี่ยโอ้ ความศรัทธาเขาจะเพิ่มขึ้นมากมากเลยแล้วชีวิตเขาจะอัตโนมัติมากเลย คิดอะไรเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ ตลอดชีวิตเขาเลยอ่ะ เขาจะไม่ไปที่อื่นเลยอ่ะ
ไม่ไปที่อื่นหมายถึงว่าไม่เอาใจไปที่อื่นเลย
ไม่ไปนะ
ครับ
ไม่ไปไหนทางนั้นนะอยู่กับหลวงพ่อนะ
หนึ่งเดียวเลย
เวลานอนเขาก็นอนอยู่กับหลวงพ่อนั่นนะ
ก็นึกถึงหลวงปู่แล้วก็นอนไปด้วย
ใช่สวดมนต์แล้วก็หลับนอนไป
ครับ
ภาพก็อยู่กับเขานั่นแหละ
ทำไมเดี๋ยวนี้นอนเนี่ยหลวงตาเขาบอกว่าเขาก็เปิดบทสวดนอนที่หลวงตาแนะนำแล้วก็ฝันทุกคืนฝันไปนู่นฝันไปนี่ฝันเห็นนู่นฝันเห็นนี่เป็นเรื่องเป็นราวประติดประต่อนู่นนี่นั่นไปหมดเลย
ค่อยๆครับ
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะดีเองนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันเราก็จะ น้อมไปให้คนอื่นฝัน ถึงเราเองนะ
ครับ
มันค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ธุรกิจมันก็เหมือนนะมันจะ ทีเดียวเลยไม่ได้
โอ้
เราสวดมนต์ไปเรื่อยมันก็ค่อยๆเพิ่มไปค่อย ยกเว้นคนไม่เข้าใจ คือไม่ทำต่อ
ครับ
บางคนอธิษฐาน เดือนหนึ่ง อธิษฐานเสร็จกูก็ไม่อธิษฐานต่อแล้ว
อืม
ขึ้นไม่ติดต่อ
ครับ
อธิษฐานเดือนหนึ่งจบเราต้องอธิษฐานอีก2 เดือนนู่น อธิษฐาน2 เดือนจบ6 เดือนนู่น ฐาน6 เดือนปีนู่น
ครับ
คือค่อยๆไปทีละน้อยละน้อย ในอนาคตเขาอธิษฐานทั้งชาติเขายังได้เลย เพราะมันไปแล้วไง พวกเซนพวกความรู้พิเศษพวกอะไรเนี่ยมันจะเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นประโยชน์เรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะรู้เรื่อยๆ
ครับ
พวกนี้มันมาเขาก็ไม่สนใจหรอกเขาสนใจอย่างเดียวว่า เขาจะไปไหน แค่นั้นนะ
อ๋อที่เขา
จุดสำคัญนะเขารู้เขามีฐานแล้วเนี่ย
ปรารถนา ครับ
เขาจะไปไหน เขาจะไปเกิดไม่เกิดหรือเขาจะเกิดหรือจะเป็นใหญ่หรือเป็นปัจเจกหรือไปไหนโน่นนะ
อืม
จุดใหญ่มันอยู่โน่น
ครับ
จุดรองๆที่มันสัมผัสโน่นสัมผัสนี่มันเรื่องเล็กหรอก
อืม เพราะเขามีหลักแล้วเขาก็เห็นเส้นทางที่เขาจะไปแล้ว
ใช่
ครับ
อันนี้มันเป็นตัวช่วยในการดำรงชีวิตในการสร้างบารมี
ครับ
พอเราสร้างบารมีมันต้อง มีทุกอย่างนะต้อง มีพวก
ครับ
ต้องมีบริวาร
อืม
ต้องมีคนรู้จัก
ครับ
คือต้องมีทรัพย์พอมีทรัพย์บางอย่างเนี่ย มันก็จะมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ก็เรียกว่าธุรก
ธุรกิจิ
จบุญ
อ๋อ
เพราะว่าคนเข้าใจเรื่องของบุญ
ครับ
คือบารมี
การสร้างบารมีหลวงตามีรูปแบบตายตัวไหมครับ
ไม่มี อยู่ที่ภพชาติโอกาสสถานที่เวลาเพราะโลกนี้มันเจริญและเสื่อม
ครับ
มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่นอนเนี่ยอีกสักพักมันก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยโลกเนี่ย ไหนจะภัยสงครามไหนจะโรคระบาดไหนจะ มนุษย์ฆ่ากันไหนจะอุบัติเหตุอุบัติภัยมันเกิดเนี่ยคือมันไม่แน่นอน
อืมครับ
เพราะนั้นสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ วันนี้มันแน่นอนไหม
วันนี้แน่นอนที่สุด
วันนี้คืออยู่กับพระไหม
ครับ
อยู่กับกรรมฐานไหม
อืม
แน่นอนที่สุด
ครับ
มัวแต่โน่นนี่นั่นไม่ได้ เราไม่สามารถจะช่วยใครได้หรอก
ครับ
แต่สามารถจะช่วยตัวเราเองได้
อืม อะไรที่เรียกว่าการสร้างบารมีนะ แบบไหนบ้างที่เรียกว่าการสร้างบารมีที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่
ทุกวันนี้ที่เราท่างพวกทาน พวกศีลพวกการสวดมนต์ภาวนา พวกการอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
พวกการนี่แหละ
อืมอ๋อก็บารมีทั้ง 10นั่นเอง
การสร้างบารมี ถูก
ครับ
โดยเฉพาะการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย มันจะเป็นใหญ่ในอนาคต
อืม
ไม่ใช่ยืดนะ พอกูสัมผัสโน่นสัมผัสนี้กูก็ยืดแล้วไม่ใช่
ครับ
ยิ่งอ่อน พอเห็นยิ่งอ่อนมากแล้ว
อืม มันต้องอ่อนทั้งข้างนอกอ่อนทั้งข้างใน
ถูก คบได้ทุกคน
ครับ
ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ทุกคนมีข้อดี
ถูก
ครับ
เราจะไปเลือกคบไม่ได้หรอก ในยุคนี้ เราคบได้ทุกคนแหละ บางคนก็คบเช้าเลิกเย็น บางคนก็คบเช้าเลิกเช้า
ครับ
คบเย็นเลิกเย็น เห็นหน้าแล้วค่อยคบบางคนนะบางคนก็คบตลอดไปอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
เข้าใจถูก ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รังเกียจใครเราคบได้แหละ
ครับ แล้วอย่างมันจะมีบาง คนหรือบางกรณีที่เขาทำไป เขาเรียกว่าไงทำ ไม่ดีแล้วไม่มีผลกระทบต่อส่วนรวมอย่างเงี้ยหรอนะ
อ๋อเราช่วยเขาไม่ได้หรอกฮะ
ครับ
เราไม่ว่าเขาหรอกฮะ เพราะเขาไม่รู้ฮะ
อืม
ถ้าเขารู้เขาจะทำหรือ
ครับ
เราก็ไม่รู้แหละเมื่อก่อนนะ
อ๋อ
มันจะรู้เลยไปไม่ได้หรอก
ครับ
เรารู้แล้วมันไม่ดีเราก็ไม่ทำ
อืม แล้วทีนี้เขาไม่รู้เราจะเป็นต้องบอกเขาไหมหรือเราต้องทำยังไงอธิษฐานอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ถ้าบอกเขา ได้ซีกันก็บอกได้อยู่ถ้าเขาบอก รู้สึกบอกไม่ได้คืออธิษฐานให้เขา
ครับอื
อธิษฐานให้เขา
ม ครับ เพราะคนไม่ดีก็กลับกลายเป็นคนดีได้
ดีก็ไม่ดีก็อยู่ที่เรานะ
กลับไปกลับมาได้
เวลาเราคิดดี มันไม่ดีกับมันไม่มาหรอกครับ
ครับ
<laughs> เวลาเราคิดไม่ดี ความดีก็หายไป
ครับ
มันอยู่กับเราแหละ อยู่ที่ความคิดถ้าเราคิดดีประจำล่ะ
อืม ก็ชิน
ความไม่ดีมันจะมาไหม
ครับ
ไม่มา
อืม
ไม่มา มันไม่มาหรอก
ครับ
เพราะเราไม่นำมันมา
อย่างวันนี้เขาบอกว่าเป็นวันครูก็เลยอยากถามว่าการที่เราจะถวายความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดีที่สุดเนี่ย
มันจะไปเชื่อเขา หลวงตาไม่เชื่อหรอก
เชื่อว่าไง
หลวงตามีวันครูทุกวันนะ
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาหลวงตาก็ พุทธังชีวิตตังหลวงปู่อย่าลืมผมนะท่านเป็นครูไง
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ที่หลวงปู่ หลวงตาก็เลยมีวันครูทุกวัน
เราครูอุปัชฌาย์ทุกวันเลยนะ
ใช่
อืม
เนี่ยที่เราท่องครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ เพราะฉะนั้นวันครูเรามีทุกวัน
ไม่ต้องระลึกแค่วันครู
ใช่ระลึกวันเดียววันอื่นไม่ระลึกหรือไง มันไม่ใช่
อ๋อ เหมือนวันแห่งความรักเงี้ย
รักทุกวัน
เอ้ย
เห็นใครก็รัก มนุษย์สัตว์วิญญาณด้วยกันรักกันไว้เถิดไง
ครับ
เราก็จะได้เจอกันในอนาคต ถ้าเราเกลียดกันมันจะช่วยเราไม่เอา ทุก
ครับไม่
เราไปเกลียดมันในข้างหน้าเนี่ยมันรู้สึกว่า ตาคนนี้ ไม่น่าคบมันจะช่วยเราไหม มันก็แกล้งเราแหละ
โอ้
ถ้าเรารักทุกคนเนี่ยยังไงมันก็ช่วยเราอยู่ดี
โอ้
อย่างน้อยๆมันก็ช่วยยิ้มให้เราแหละ
ครับ เราต้องฝึกเมตตาแบบมากๆเราถึงจะรักได้ทุกคนนะฮะ
เมตตาตัวเองนะตัว
ฮะ
อารมณ์ตัวเองนะเมตตาตัวเองหนักๆเราเมตตาตัวเองได้เราก็เมตตาคนอื่นได้แหละ
ถ้าเมตตาตัวเองมากพอเราก็จะเมตตาคนอื่นเหมือนที่เราเมตตาตัวเอง
โอ้โห มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์เขาสุ
ครับ
เรามองใกล้ๆไม่ได้แล้วมองภพชาติเดียวไม่ได้หรอก ถ้าเรามองไกลๆเราจะรู้โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาเลย
ครับ
คนน่ะมีความรักเนี่ย เขาจะไม่เกลียดใครหรอก เขาจะไม่ว่าใคร
ครับ
ถ้าคนเขารักตัวเองเนี่ย เขาจะไม่เปลือกเขาจะไม่มันเขาจะไม่และหรือเล่าหรืออะไรพวกนี้หรอกเขาไม่มี
เราหรือ เพราะสิ่งที่เราไม่ว่าจะเกลียดจะโกรธจะอิจฉาริษยาทุกอย่างมันย้อนเข้าตัวเรา
ถูก
มันคือเพิ่มเรื่องราวเหล่านั้นให้กับตัวเอง
ถูก
อืม
ทำไมต้องไปทำร้ายตัวเราเองล่ะ
ครับ
โลกก็กินนะพวกนี้นะหลวงตาเห็นเนี่ยเห็นหลายคนนะในวัดก็มีหลายคนนะอารมณ์แบบเนี้ย เดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ เพราะไม่ควบคุมอารมณ์ คืออารมณ์ไม่ดีขึ้นไม่ดีมันก็เข้ามา ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าอารมณ์ดีเนี่ยขึ้นที่ไม่ดีมันจะเข้ามาไหม
อืม
ก็ถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย มันก็ตัดอารมณ์ไม่ดีออกนะ
ครับ
คลื่นของความดีมันก็เข้าตลอดเนี่ย
โอ้โห
ไม่เห็นต้องคิดยากเลยตุ๊
ครับ อืม
อารมณ์ดีนะพอสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกไปกูก็ยิ้มอยู่คนเดียวแหละ
ครับ
อยู่ที่ไหนกูก็ยิ้มแหละใช่ไหม อ้าวถูกแล้ว คนเห็นน่ะ มันก็มีความสุขล่ะ
อ๋อ
อย่าว่าแต่คนเลยผีเห็นเขายัง โอ้โหรีบมาใกล้เลย
ผีเทวดาล้อมรอบเลย
โอ้โห ดังดังดังยิ่งกว่าไอ้เบิร์ดอีก
โอ้โห
ดังระเบิดเถิดเทิงเลยฮะ แต่ดังในหมู่ผีนะ
ครับ หรือที่ว่าดูสว่างมีออร่าเพราะว่าเทวดาเขาอยู่ล้อมรอบเราเนี่ยนะ
โอ้มันมามากอะไรมันสว่างเท่านั้นแหละ
หรือ โอ้โห
เราสว่างอยู่แล้ว ภพภูมิมาอยู่ใกล้ๆเรามันก็สว่างหนักเข้าไปอีก
ก็เหมือนมีกองสนับสนุนบริวารเป็นเทวดาเยอะนะ
ใช่ ลองใครไม่คิดไม่ดีกับเราเนี่ย มันก็จะเจ็บปากมันนั่นแหละ
อืม
เจ็บใจมันก็วิบใจ มันคิดไม่ดีนะเพราะเราไม่ได้คิด
มัน ครับ
ไม่ดี มันคนละคลื่น
ครับ
เดี๋ยวเราเขาคิดไม่ดีมันก็กลับไปที่เขาไง
เพราะเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
กูไม่สนใจ
ครับ
สนใจอารมณ์ดี